ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพิธาจะเป็นนายกหรือไม่อย่างไรนะครับ แหมจริงๆไม่ค่อยอยากที่จะไปวิเคราะห์ประเด็นนี้มากนะเดี๋ยวทัวร์ลงนะ แต่โอเคผมอย่างที่บอกว่าผมทำช่องเนี่ยนะก็วิเคราะห์หลายเรื่องการเมืองก็เคยวิเคราะห์นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องดาราแล้วในเรื่องดาราก็มีคนมาเม้นว่าไปวิเคราะห์พิธาดีกว่าสองคนเลยนะผมก็อ่ะนิดนึงก็ได้ นะก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็น เอฟ ซี พรรคก้าวไกลนะครับแต่ก็ไม่ได้เกลียดนะแล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งการเมืองนะแต่ชอบแต่บางทีก็มีการวิเคราะห์บ้างนะครับแต่ผมเป็น เอฟ ซี ของพิธา นะครับ อืมแต่ตอนหลังๆก็ เอฟ ซี น้อยลงนะไม่ใช่เพราะเขาทำอะไรไม่ดีนะแต่ผมก็ไม่อยากจะไปยุ่งการเมืองแต่ก็ เอฟ ซี นะคือแรกๆอะนะไม่ได้ เอฟ ซี แบบรู้สึกว่าเขาเงียบๆติ่งๆตั้งแต่สมัยก่อนนะแต่พอหาเสียงเลือกตั้งดูเขาแบบออร่าจัดนะแล้วก็มีคลิปมีอะไรมาแบบอู้น่ารักนะแต่ที่ชอบที่สุดก็คือตอนแรกโมโหเพราะว่าเขามาเขามาขอบคุณประชาชนแถวตลาดนกฮูกแล้วมันเป็นเป็นเวลารถติดไงคือปกติคนเขาจะรู้ไงว่าเวลาช่วงไหนที่ไม่ไม่ควรมาไงเพราะว่าอีเวนต์ขอบคุณมันไม่ใช่เหมือนอีเวนต์หาเสียงใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณพิธาก็ทำให้ผมกลับมาชอบเขาเพราะว่า เขา พูดตลอดแบบว่าพอเริ่มรถเริ่มติดเขาจะบอกว่าเนี่ยให้ขับเร็วหน่อยนะคะเพราะว่ารถรถมันติดอะไรประมาณนี้แสดงว่าเขาเข้าใจประชาชนเขาเขาเข้าใจคนต่างๆนะอ่านี่ก็ผ่านไปทีนี้เขาจะได้เป็นหรือเปล่าตอนแรกผมอัดคลิปหนึ่งไปแล้วแล้วผมอาจจะไปเอ่ยชื่อหน่วยงานอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วกลัวไงผมก็เลยวิเคราะห์นะครับว่า มี มีคนกลุ่มต่างๆนะ ต้องไม่ให้เป็นต้องไม่ให้เป็น นะครับแต่ทีเนี้ยตามสไตล์คนไทยนะผมบอกไว้เลยนะ รู้ตามลมเฮ้ยแต่พรรคเนี้ยหนึ่งเขามี เอฟ ซี เยอะ คะแนนเข้ามาอันดับหนึ่งแต่เรื่องคะแนนเนี่ยนะก็ส่วนหนึ่งแต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่าสุดท้ายอะถ้า สกัดมากไปก็มีสิทธิ์ซวยทีเนี้ยสังเกตไหมครับว่าหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยนะ ถ้าเขาอ่านทิศทางลมว่าไอเนี้ยไม่มี power หรอกโดนแน่นอน แต่ถ้าอ่านว่ามี power ปุ๊บนะ มันเกี่ยงกันละเนี่ยโยนไปอย่างนั้นเออแล้วก็มีคนนักวิเคราะห์การเมืองที่จริงๆเอ่ยชื่อไปก็คงไม่มาทำอะไรผมหรอกแต่ว่าผมก็ไม่เอ่ยดีกว่า นะเขาเคยเขาก็วิเคราะห์อันนี้แล้วมันก็โดนใจผมมากมันตรงกับที่ผมคิดไปตอนแรกแต่ที่เด็ดกว่านั้นเขาบอกอะไรว่าไอ้หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยนะ ก็คือเหมือนกับโยนกันไปคือแบบไม่อยากจะไปเป็นแบบหน้าเสือกันเนี่ยตามสไตล์ไทยๆไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมีโอกาส ที่เฮ้ยสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ไงแต่ผมก็ยังเชื่อลึกๆว่า ยังไงฝ่ายต่อต้านก็มีเยอะ นะและสุดท้ายมันจะ น่าจะมีการอะไรบางอย่างนะ เออนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยผมก็ให้ผมทายทายนะครับ คือถ้าให้ผมเลือกเนี่ยนะผมก็คิดว่าตามระบบไปดีกว่าก็คือให้พิธาเป็นไปแต่ถ้าให้ผมทายจากวิเคราะห์เกมนะ ผมก็คิดว่า น่าจะไม่ได้ นะคือโอกาสได้สามสิบโอกาสไม่ได้เจ็ดสิบนะถามว่าทำไมถึงวิเคราะห์แบบนั้นนะก็ส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าหน่วยงานที่สกัดเนี่ยมันเยอะเหลือเกินถึงแม้ต่อให้ไม่มีใครอยากรับเผือกร้อนนะแต่สุดท้ายมันก็ มันก็จะต้องโดนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะมาเพื่อที่จะมาทำตรงนั้นนะเออผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันไม่อยากอธิบายแล้วกันเออนั่นแหละผมก็เลยเชื่อว่าจะมีการสกัด นะครับ อืมแต่ไม่ไม่ขอลงรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับเอาเป็นว่าผมเชื่อว่าจะมีการสกัดดาวรุ่งนะครับแต่ ผมว่าพรรคนี้นะ จะชนะคือผมไม่ได้เห็นด้วยนะที่บอกว่าถ้าเกิดมีใครหักหลังพรรคนี้นะอีกพรรคหนึ่งนะพรรคพรรคพันธมิตรนะ เออหักหลังไปแล้วเนี่ยไปตั้งรัฐบาลเองแล้วเนี่ยแล้วพรรคนี้จะสูญพันธุ์ผมก็ไม่เชื่อขนาดนั้นนะผมเชื่อนักวิเคราะห์คนหนึ่งก็พูดว่าอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะใช้คำว่า คือผมคิดเขาเขาบอกว่าให้เหตุผลอันหนึ่งว่าผู้มีอำนาจเขาขอมีอำนาจสี่ปีเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเขาจะทำได้ซึ่งได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่แต่ที่ผมมองว่า อ่าพรรคเนี้ยอย่างที่คุณธนาธรและกันอ้างนะกันพูดประโยคนึงผมค่อนข้างเห็นด้วยนะ ก็คือเวลาอยู่ข้างเขาไง คือหมายถึงว่าต่อให้อีกพรรคนึงอ่ะแตกไปอีกพรรคนึงแล้วเขาหมายว่าไปจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาไม่ได้เป็นนั่นนะแต่พลังเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเวลาเพราะเนี้ยผ่านไปอีกเผลอๆนะ พอไปเลือกพอไปตั้งรัฐบาลเนี่ยอยู่ได้ไม่นานนะอยู่ได้ สองสาม ปีแล้วเลือกตั้งใหม่สุดท้ายผมคิดว่าก้าวไกลก็อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่า เสียงมาถล่มทลายที่คุณคิดแต่ผมมองว่ามันจะต้องมีสักวัน ภายในห้าปีสิบปีห้าปีผมให้ห้าปีนะต้องมีสักวันที่ก้าวไกลจะได้เป็นผู้ชนะและได้จัดตั้งรัฐบาลนะอาจจะไม่ใช่ครั้งนี้นะผมว่าครั้งนี้ยังเร็วไปแต่ครั้งหน้าเนี่ยนะมีสิทธิ์ นะครับหรือต่อให้ครั้งหน้าไม่ได้นะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณอย่าลืมนะ การเมืองไทยที่ เป็นรัฐบาลสี่ปีเนี่ยมันน้อยนะเออก็มีสมัยคุณทักษิณใช่ไหมกับสมัย ลุงตู่แค่นั้นเองใช่ไหม นอกนั้นเนี่ย คือลุงตู่มีสองครั้งถูกปะแต่ทั้งสองครั้งก็เกินสี่ปี ไอ้ก็สี่ปีอ่ะอันหนึ่งเกินอีกอันหนึ่งสี่ปีถูกไหมประมาณนั้นน่ะกลมๆนะหลังจากนั้นไม่มีก่อนหน้านี้ไม่มีใครเลยนะเออรัฐบาลทุกรัฐบาลมันมีไม่นานเพราะงั้นเนี่ย มันอาจจะเลือกตั้งสองครั้งภายใน สี่ห้า ปีก็ได้ไงใช่ไหมแล้วแล้วผมคิดว่า ไม่ไม่ครั้งที่หนึ่ง สมมุติว่าสองปีข้างหน้าเลือกแล้วก็ อีกสองอีกสองปีหรือสามปีข้างหน้าเลือกผมว่าอาจจะได้อาจจะได้ภายในครั้งอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่ไม่ไม่ครั้งที่หนึ่งก็ครั้งที่สองก็ได้ไงผมผมคิดว่าต้องได้เป็นสักครั้งนะสังเกตอ่ะ พรรคที่ อ่าพรรคที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะสลับกันหมดเลยนะคุณดูตั้งแต่สมัยนั้นนะแล้วมันก็โอ้โหหลายอย่างอะชาติคือมันเหมือนกับว่าคล้ายๆว่าเมืองไทยแม่งสมบัติผลัดกันชมนะนี่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะแต่ผมแล้วผมก็มองว่าพลังอยู่ เหมือนกับว่าเวลาอยู่ข้างเขาไงเพราะงั้นนะบวกลบคูณหารทั้งหมดเนี่ยนะ ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะยัง คือถามว่าเขาพร้อมไหมก็อาจจะ พร้อม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่จะสกัดมันก็เยอะไง แต่ว่าพอเวลาผ่านไปคนที่สกัดมันก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงไงบวกกับพรรคนี้ก็จะเข้มแข็งขึ้นมาไงถึงแม้จะไม่ได้เสียงถล่มทลายอ่ะ แต่ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาล นะครับแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ในมุมผมนะ แต่ผมยังเปิดไว้ก็คือ สามสิบ เจ็ดสิบ นะโอกาสที่พิธาจะเป็นนายกคือสามสิบ โอกาสที่จะไม่ได้เป็นคือเจ็ดสิบนะครับเออทิ้งท้ายอันหนึ่งที่ผมชอบนะตอนที่เป็น เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังเป็น เอฟ ซี นะเปิดแล้วหานะพิธาเขาไหวพริบดี เขาก็มีคนวิเคราะห์ว่า คุณธนาธรโดนเว้นวรรคไป สิบปีใช่ไหมครับ แล้วแบบ แล้วมันจะขัดกันไหมเดี๋ยวคุณธนาธรกลับมาแล้วคุณพิธาจะไม่ได้พิธาเขาไปคำนวณเลยไม่รู้หรือเขาอาจจะคิดไว้ก่อนนะเขาตอบได้ดีเลยนะเขาบอกว่า เนี่ยตอนนี้มันผ่านไปสามปีใช่ไหมหรืออีกเจ็ดปีที่ธนาธรจะกลับมาก็เนี่ยถ้าเกิดเขาได้เป็นนายกครั้งนี้ใช่ไหมก็สี่ปีใช่ไหม พอพอเขาเป็นสมมุติเขาได้เป็นอีกสมัยนะ เออก็แปดปีครบวาระแล้วไงเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีสิทธิ์ลงแล้วไงคุณธนาธรก็ออกมาพอดีไง เออเขาจะมาเพราะงั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปขัดขัดอะไรคุณธนาธรไงเออคิดได้ยังไงวะเนี่ยเออเอาเหอะเอาเป็นว่าขออวยพรให้คุณพิธาได้เป็นนายกนะครับสักทีนะครับให้พรรคนี้ได้เป็นสักทีนะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจแล้วไม่ต้องว่าผมนะก็ผมก็วิเคราะห์ไปตามที่ผมอ่าแบบ มีทฤษฎีอะไรของผมหรือว่ามีข้อมูลอะไรของผมเนี่ยนะแต่ว่าผมก็คิดว่าจะได้เป็นในครั้งถัดไป นะครับอันนี้ไม่ได้พูดแทงกังนะ ก็คิดว่าน่าจะได้เป็นนะถ้าคุณพิธายังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะ นะครับแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากการเมืองสำหรับผมนะการเมืองก็ส่วนการเมืองไม่ว่าพรรคไหนมาเป็นนะผมว่าไม่ค่อยแตกต่างหรอกเราทำมาหากินของเราไปนะครับก็ ขอให้ อ่าคนที่ดูคลิปผมนะก็ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับถ้าคนที่เชียร์พิธาอย่าเลยอย่าเลยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่านะครับก็ นั่นแหละ อยากให้พิธาได้เป็นนายกก็ขอให้ได้เป็นนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ